สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
งานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่สิบครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาตามหาภูมิปัญญากาละแมสดศีขอรภูมิกันค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับกาละแมสดศีขอรภูมินะครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมอย่างหนึ่งนะครับที่โดดเด่นในจังหวัดสุรินทร์นะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะตามหาร้านกาละแมสดศีขอรภูมิเจอหรือไม่นั้นเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
บูธ
กาละแมสดศีขอรภูมิครับเราก็จะมาสอบถามคุณแม่นะครับ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกาละแมสดศีขอรภูมินะครับ วิธีการทำแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรครับ
ขาดไม่ได้ค่ะก็คือจุดเด่นค่ะ
อ่าใช่แล้วนะครับก็คือจุดเด่นของกาละแมสดศีขอรภูมิที่ไม่เหมือนใครนะครับ จะมีความหอมเหนียวนุ่มนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปสอบถามคุณแม่กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับนักปราชญ์ชาวบ้านนะคะที่เอ่อเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะที่รู้จักการทำกาละแมสดนะคะของอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะคุณแม่มีชื่อว่าอย่างไรคะ
ชื่อแม่จิดาภางามเมืองปักชื่อเล่นชื่อแม่กบค่ะ
ค่ะ คุณแม่จิดาภางามเมืองปักนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณแม่กบนะคะ ค่ะ คุณแม่คะเอ่อคุณแม่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนคะ
ที่อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
นะครับสำหรับความเป็นมาของกาละแมสดนะครับ ซึ่งจากที่ได้พวกเราได้ศึกษามาเนาะนะครับ ก็รู้ว่าเป็นมีความเป็นมาได้ยาวนานใช่ไหมครับ มีตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ซึ่งกาละแมสดเนี่ยมีมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
รุ่นแม่เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ
รุ่นแม่ห้าปีแต่ว่ารุ่นบรรพบุรุษนี่มีมายาวนานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ทำทำกินในบ้าน
ทำกินในบ้านก่อนใช่ไหมครับ
คือค่ะไม่ได้จำหน่ายค่ะ
ไม่ได้จำหน่ายแล้วหลังๆมานี้เริ่มจำหน่ายใช่ไหมครับ
กะละแม เป็นภูมิปัญญาด้านการทำขนมที่มีมาตั้งแต่โบราณ ในอดีตจะนิยมทำกะละแมในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ต้นกำเนิดการทำกะละแมของชาวอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก โดยเริ่มจากการทำกินกันภายในครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ภายหลังได้มีคนแนะนำให้ทำขายจนเป็นที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ และมีการสืบทอดการทำกะละแมจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สาม ค่ะ และนี่คือแผนผังการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของการทำกะละแมสด ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สามค่ะ รุ่นแรกคือ รุ่นของคุณยายทั่วตะเมงดีทั่ว ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ รุ่นที่สองคือ รุ่นของคุณยายเบญจพรดีทั่ว ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ รุ่นที่สามคือคุณแม่อรสางามเมืองปัก ลูกสาวของคุณยายเบญจพร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี และอีกท่านนะคะ คือคุณแม่เทียนวิสิทธิพงศ์หลานสาวของคุณยายเบญจพรค่ะ อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
ครับผมสำหรับภูมิปัญญาการทำกะละแมนี้นะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ
ตอนแรกเลยครับ
ขั้นตอนแรกเลยก็ต้องเอากะทิ
อ่าครับ
มีกะทิมีน้ำตาล
กะทิน้ำตาลนะครับ
ค่ะ เอาไปเคี่ยว
เอาไปเคี่ยวครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ลง ใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็กวนจนแห้ง
ใส่แป้งข้าวเหนียวครับซึ่งขั้นตอนในการเคี่ยวนี้ระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำกาละแมสดนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่าง หนึ่ง น้ำตาลทรายแดง สอง แป้งข้าวเหนียว สาม หัวกะทิสด และ สี่ น้ำด่าง ซึ่งน้ำด่างจะได้มาจากการเผากากมะพร้าว แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำกาละแมสดค่ะ เพราะว่าหากกรองไม่สะอาดจะทำให้กาละแมไม่เหนียวนุ่ม และสีไม่สวยงาม สำหรับขั้นตอนการทำกาละแมสดนะคะ จะมีด้วยกัน หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เคี่ยวน้ำด่างกับหัวกะทิให้เข้ากันเป็นเวลา แปด ชั่วโมง สอง นวดแป้งข้าวเหนียวกับน้ำด่างให้แป้งเนียนเข้าที่ สาม นำแป้งที่นวดจนเข้าที่แล้วไปเคี่ยวกับน้ำด่างเป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ สี่ เคี่ยวจนกะละแมเหนียวได้ที่ ห้า พักกะละแมให้เย็นเพื่อเตรียมการห่อกะละแมค่ะ และ หก นะคะ ห่อกะละแมด้วยใบตองที่รีดแห้งและกระดาษแก้วค่ะ
อ่ะจุดเด่นของกาละแมที่นี่ครับ มันเป็นยังไงครับจุดเด่น
จะมีความเหนียวนุ่ม
จะมีความเหนียวนุ่มครับ
แล้วก็หอมแล้วก็มันหวานน้อย
หอมมันใช่ไหมครับหวานน้อยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณแม่คะแล้วอย่างเราทำกาละแมนี่ค่ะ
ค่ะ
เราได้ไปออกบูธหรือว่าได้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับทราบไหมคะว่าอ๋อเราทำมาจากภูมิปัญญาของเรานะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็มีออกไปตามโรงเรียนที่เขาต้องการให้เราไปสอนนะคะ
ที่ไหนบ้างคะ อ๋อค่ะ
มีโรงเรียนมีของกศนค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วรางวัลล่ะคะคุณแม่คุณแม่ได้ไปแข่งขันที่ไหนบ้างไหม
จังหวัดส่งไปแข่งขันที่มหกรรมอาหารไทยสี่ภาคที่เมืองทองค่ะ
โอ้โหไปแข่งขันอยู่ที่เมืองทองธานีเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะได้รางวัลชมเชยอันดับสองมาค่ะ
ได้รางวัลชมเชยอันดับสองนะครับครับผมสำหรับอ่าแนวโน้มในการอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาการทำกะละแมสดนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ได้มีการสืบทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็มีก็เรียกลูกๆมาช่วยทำเขาจะได้เรียนรู้การทำกัน
ครับ ครับ
ทำได้รู้จักห่อรู้จักว่าใส่อะไรบ้างค่ะก็มีการสอน
ครับ ครับผม มีการสอนรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแนวโน้มนี่ก็จะถือว่าเป็นมรดกตกทอดใช่ไหมครับการทำกะละแมสดนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอ่อภูมิปัญญาประจำชาวอำเภอศรีขอรภูมินะครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
กะละแมสดนะครับ ครับผมอ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะให้คุณแม่ได้ฝากร้านนะครับ ว่าจะจำหน่ายที่ไหนบ้างเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ค่ะเชิญนะคะถ้าใครผ่านไปอำเภอศรีศรีขอรภูมิเชิญแวะชมเยี่ยมปราสาทหินพันปีศรีขอรภูมิค่ะแล้วด้านหน้าปราสาทก็จะมีศูนย์ของฝากค่ะของวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มชาวบ้าน
ครับ ครับ
มีสินค้าหลายหลากจำหน่ายมีผ้าไหมมีกาละแมค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกวันเสาร์จะมีตลาดนัดประชารัฐให้ชาวบ้านได้ออกไปขายของค่ะเชิญนะคะ
ครับ ใช่ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เรามาฟังทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อภูมิปัญญาการทำกาละแมสดกันค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะดิฉันรู้สึกว่าการที่เรานะคะได้รักษาภูมิปัญญาการทำกะละแมสดนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเป็นการอนุรักษ์สืบต่อนะคะ สืบสานนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชนคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัว แล้วก็คนในชุมชนท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำกาละแมสดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์กันแล้วนะคะ
สำหรับกาละแมสดใช่ไหมครับคุณจอยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ได้เริ่มมาจากบรรพบุรุษใช่ไหมครับถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ซึ่งจุดเด่นของกาละแมสดที่นี่อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ก็จะมีความหอมเหนียวนุ่มนะครับผมที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ใส่สารกันบูดนั่นเองค่ะ
อ่าใช่แล้วนะครับผม
สามารถอยู่ได้เป็นเวลา สาม วันถึงสี่วันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ เอาให้เราเป็นคนเปิด